คุณอนุศิษฏ์ทองคำนะครับ ซึ่งเป็นผู้มีประสบการณ์เกี่ยวกับมะเร็งที่ลำไส้ใหญ่ครับ สวัสดีครับเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับ
สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าเป็น ผู้ที่มีประสบการณ์ตรงนะฮะคงไม่มีการแอบอ้าง หรือไปเอาเรื่องของคนอื่นมาเล่าให้ฟัง
เขาถามว่าตอนนั้นรู้ตัวว่าเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ย รู้เพราะอะไรมันเกิดอาการอะไรถึงได้ไปไปเรียนรู้มันได้
โอเคครับ เอ่อเมื่อประมาณต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหกเนี่ยนะ
ค่ะสองปีมาละ
ช่วงต้นปีเนี่ยก็มีความรู้สึกว่ามันมีอาการผิดปกติทางร่างกาย
ค่ะ
มีถ่ายท้องบ้าง
อืม
ท้องผูกบ้าง บางครั้งคราแต่ว่าก็มีอาการที่ไม่มากเท่าไหร่
ค่ะ
ครับ
จึงทำให้ ไม่ได้สงสัยหรือไม่ได้เอะใจอะไร ก็ทานยานิดหน่อยก็หายก็ ทำชีวิตปกติไป
ค่ะ
ทีนี้เมื่อหลังจากนั้นไปประมาณสักห้าเดือนหกเดือนผ่านไปเนี่ยนะ
ครึ่งปีเอาว่างั้นเถอะ
ครึ่งปีโดยประมาณ
อ่า
อ่าฮะ
ประมาณเดือนกรกฎาคมของปีห้าหกเนี่ยนะ
ค่ะ
มีอยู่วันนึงก็ทำงานอยู่ปกติเนี่ย มันมีอาการที่ปวดท้องรุนแรงมากช่วงบ่ายๆสักบ่ายสาม
ค่ะ ค่ะ
ตัวเองก็ไม่คิดว่า จะเป็นโรคร้ายอะไรที่คงเป็นการจุกเสียดธรรมดาแล้วก็
อืม
ค่ะ
ทานยาลมบ้างทานยาพอทนได้ครับ
เพราะทนได้ อืม
ที่ก็กลับบ้านปรากฏว่ามันปวดทั้งคืนเลย
อืม
นอนไม่หลับปวดทั้งคืน
ไม่มีถ่ายท้อง ไม่มีท้องเสีย
ไม่มีฮะ
ไม่มีอะไรเลย
รู้แต่ว่าปวดท้องมาก
ปวดท้องมากฮะ
อืม
แล้วเสร็จแล้วก็วันรุ่งขึ้นก็ไปโรงพยาบาล
ไปหาหมอเลยเลย
ไปหาหมอเลย
นะ
ครับ
พอไปพบหมอเสร็จปุ๊บนี่หมอก็บอกว่าต้องอยู่โรงพยาบาลและแอดมิดเลยครับขอตรวจโดยละเอียดนิดนึงเนื่องจากว่า
อ่า
คงสงสัยมันปวดมากก็ฉีดยาแก้ปวดให้
อืม
ก็ดีขึ้นแล้วก็เข้าไป ห้องพัก ปรากฏว่าไอ้เราก็ตั้งใจว่าเออคงอยู่โรงพยาบาลแค่ไม่กี่วัน
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวคุณหมอมาก็คงจะส่งข่าวแล้วก็คงกลับบ้านได้อะไรประมาณนั้นเนี่ยนะ
ค่ะ
ทีนี้ปรากฏว่าหยุดไปสองวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคุณหมอยังไม่มาก็มาที่วันจันทร์ คุณหมอก็บอกว่า ต้องขอตรวจอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เนื่องจากว่ายังยัง ไม่เคลียร์เท่าไหร่แล้วก็วันรุ่งขึ้นวันอังคารมาสักสิบโมงคุณหมอเข้ามาตรวจแล้วก็เข้ามารายงานส่งข่าวไอ้เราก็ดีใจว่าเดี๋ยวคงกลับบ้านได้นะ
อืม
ปรากฏว่าคุณหมอก็ เอามือมาตบตรงหน้าขาเราในขณะที่เรานอนบนเตียงเลยนะ
อ่า
คุณนุสิทธิ์ครับต้องอยู่โรงพยาบาลกับผมก่อน เนื่องจากว่า ตรวจพบ มะเร็งลำไส้ใหญ่ขั้นที่สามข้างซ้ายก็ทานน้ำมังคุดอย่างที่คุณละเกียรติท่านแนะนำมาเนี่ยนะ
อ่าฮะ
ปฏิบัติตามทุกประการเช้ามาตื่นมาก็ฉีกทานหนึ่งซองสามร้อยมิลลิกรัมหนึ่งแก้วก่อนหนึ่งถุง แล้วก็ทานเป็นเม็ดเขียว
อ่าแคปซูล
อ่าฮะ
เป็นแคปซูล ตอนประมาณช่วง สิบเอ็ดโมงก็สามเม็ด
ครับ
ค่ะ
ประมาณช่วงบ่ายสามเม็ดแล้วก็ก่อนนอนอีกสามเม็ดเป็นสามสาม
อืม
สามเป็นเก้าเม็ด
ค่ะ
ทุกวันตั้งแต่นั้นมาเนี่ยก็เริ่มทานมาแต่ก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะ
จะดีขึ้น
จะดีขึ้นอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย ที่สิ่งที่มันผิดปกติก็คือว่า ปกติกลางคืนเนี่ยผมจะบอกลูกชายหรือมันก็เรียกพยาบาลมาช่วยปรับยาเพราะอาการปวดมากนอนไม่หลับปรากฏว่าเผลอตัวไปเช้ามาลูกชายบอกว่า คุณพ่อเมื่อคืนคุณพ่อไม่ตื่นเลยนะได้ยินเสียงคุณพ่อกรนแสดงว่าหลับสนิททั้งคืนแล้วก็ทานไปเรื่อยๆเนี่ยชักชุดที่ที่ห้าวันที่ห้าแล้วก็แต่ส่วนที่เห็นที่แตกต่าง คือระบบการขับถ่ายมันดีขึ้น
อื
อืม
ม
แล้วก็ซองที่ห้าถุงที่ห้าไปแล้วก็สังเกตว่าเอ๊ะที่อุจจาระออกมานี่ ก็สังเกตว่ามันไม่ใช่อุจจาระที่เป็นมันมีสิ่งอื่นที่มันปลอมปนออกมา มันเป็นใยคล้ายๆเป็นเศษเนื้อและเป็นก้อนขาวๆออกมาออกมาด้วยเนี่ยนะแต่ก็เก็บความสงสัยนั้นไว้ก่อนไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรก็พอผ่าตัดมาเข้าห้องผ่าตัดเสร็จประมาณสามชั่วโมง ออกมาที่ห้อง ไอ ซี ยู
อืม
ครับ
คุณหมอก็มาส่งข่าวมาเยี่ยมอาการเนี่ยนะ บอกคุณนุสิทธิ์ไอ้มะเร็งที่ผมตรวจพบนั้นผมหาไม่เจอ
อ้าวหายไปแล้วเหรอ
อืม
หาไม่เจอแต่ในขณะนั้นก็รับฟังแต่เพียงแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าในขณะมันปวดแผลที่ผ่าตัดอยู่นะแต่ผ่ายาวมากตั้งแต่ประมาณดิ้นปี ถึงมาถึงใต้สะดือเย็บประมาณสามสิบสองเข็มเนี่ยนะ
เออ
บอกเอาไส้ เล็กไส้ใหญ่เอามาดูหมดมาพลิก เอามาตลบดูหมดทั้งตับไตต่างๆหาไม่เจอ
หายไปเจอละ
แล้วเปิดของผมทำไม
ผ่าได้ยาว
เออทำไมไม่ถ่ายเอ็กซเรย์ดูสักรอบหรือมันหายไปแล้ว
ก็พักฟื้นอยู่ประมาณเดือนแต่ว่าทางเจ้านายผมเองก็ท่านก็ซื้อไม้ทานต่ออีก
อืม
ผมทานต่อเนื่องประมาณห้าชุดทั้งหมดนะนะเป็นเป็นห้าเซตใหญ่นะ
อ่า
ทานต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องและหลังจากนั้นมาผมพักฟื้นประมาณสามเดือนกว่าสักเดือนตุลาไปปลายเดือนตุลาผมก็มาทำงานได้ปกติ
อืม
ติดตามตรวจต่อเนื่องไหมครับ
เมื่อปีที่แล้วทั้งปีเมื่อปีห้าเจ็ดเนี่ยคุณหมอจะนัดตรวจเป็นช่วงเป็นช่วงตลอดเวลาจนกระทั่งสุดท้ายล่าสุดวันที่สิบสาม
ครับ
เจออะไรไหม
สิบสามธันวาเป็นการตรวจครั้งล่าสุด
อือฮึ
คุณหมอบอกว่าทุกครั้งที่ตรวจมาไม่พบสิ่งผิดปกติอะไรนะฮะ ก็จะไม่นัดแล้วนะไม่มีอะไรแล้ว